SanMinifarm สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ โอ้ น้ำลึกครับนะ ตรงนี้จะเป็นโซนนาท่าพ่อปิ่นครับนะ น้ำลึกขนาดนี้เลยครับ เอา ถนนหนทางไปได้บ่นี่ คนท่วมถนนแล้วครับเนาะ ลุยน้ำไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วครับพุ้น โอ้ แนวใดครับ นี่ครับ คันนาเข้าไปได้บ่ครับเนี่ย ทางไว้อย่างดีครับ ท่วมครับ ครับน้ำ น้ำเจิ่งนองครับพี่ มีแต่น้ำ โอ้ ต้องลุยน้ำแล้วครับนะ เอาคืนแล้วครับ เปียกซ้ำมันครับนะ มันมีน้ำครับ บ่แม่นหยังครับนะ อู้ อู้ ขนาดบนคันแทนะครับ เกือบถึงเข่านะครับนะ เปียกเลยครับ เกือบถึงเข่าครับ ครับ ไปทั่วทีปทั่วแดนครับนะ สิบ่เปียกก็เลยเปียกครับ เอา เขามาหนีแล้ว เอา ทางลงก็เปียกคือเก่าแล้วครับนี่ ไปลุยน้ำคือเก่าครับ หนีบ่พ้นครับนะ มื้ออื่นสิได้ไปทางใหม่คือเก่าแล้วนะ มาทางนี้เปียกครับ เหยียบ ถึงเข่าครับ <laughs> ระดับน้ำครับพี่ครับ ระดับน้ำดูครับ มีหญ้าก็ทางพุ้นครับ ทางพุ้นหญ้าหมดครับนะ มันกินซุมื้อครับนะ มานี่ดีกว่าครับ เจาะอยู่ดอกครับนะ ปล่อยไปนั่งอยู่ถนนพุ้นเฮาบัด ปล่อยมันเลย คือสิบ่ข้ามไปทั่วทีปทุกที <laughs> ข้ามไปข้ามมา แนวใดซั่นเด้ เห็นมาไปกะทำความสะอาดครับ ลุยมาสองต่อครับนะ สองร่องครับ สองร่อง ลุยมาสองต่อ ว่าจะให้อยู่บ้านแล้วครับเนาะ แต่ว่าพอดี อยู่นี่ก็พอได้กินกว่าอยู่พุ้นอยู่ครับเนาะ หมดแล้ว หญ้าอยู่พุ้นก็ได้ ลืมไปคูพุ้นครับเนาะ โอ้ SanMinifarm ลืมคิดพ้อครับเนาะ ว่าคูด้านบนน่าจะสูงกว่านี้ครับ คูด้านบนสูงกว่านี้ นี่มันต่ำโพด ลืม คิดว่ามันสูงอยู่ครับ ก็เลยพอมาแล้ว สิคร้านย่างไปเลาะพุ้นครับ แต่ไปคูพุ้นนี่บ่น่าจะเปียกครับเนาะ ไปได้อยู่ ย่างเลาะไปไกล นี่มีหญ้าหลายแล้วครับเนาะ น่าจะบ่เป็นด้านนี้แล้ว เพราะว่าทางพุ้นน่ะหมดแล้วครับนะ หมดที่เลี้ยงแล้ว น่าจะไม่ได้ไปแล้ว ก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับเนาะ ตรงนี้หญ้า หญ้า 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 โอ้ ยังเยอะ นี่ระดับน้ำทางนาพ่อปิ่นครับนะ ทางพุ้นเกลี้ยงมือลุย อยู่นี่พออยู่พอเซาอยู่ดอกว่านี่ กินแต่ในห้องนี่ก็ไปได้โดนเติบอยู่ครับนะ เขตไฮ่ตาพ่อวินครับนะ เขตนี้ เครือไม้ก็หลายครับนะ ทางพุ้นเกลี้ยง แปนปันปัดไว้ครับนะ สิบ่ได้ไปแล้วล่ะบัดนี้ บ่มีหยังครับ ไล่ออกมาเพิ่นก็ตัดมานี่เลยครับเนาะ มานี่ มานี่ ดูด้านหน้านะ อันนี้ก็พออยู่อยู่ครับเนาะ น้ำก็ คือว่าเพิ่นจะข้ามไป เพิ่นบ่ไปแล้วครับนะ เพราะถ้าเพิ่นเต็มแม็กเพิ่นแล้ว เพิ่นอาจจะบ่ไป มากินเครือจิงจ้อนี่ดีกว่านะ เครือใบไม้ยังหลายกว่าครับ อยู่นี่จะอิ่มกว่าครับนะ ถ้ามันเต็มแม็กคือว่าเต็ม เพิ่นไปจนเบื่อแล้ว เพิ่นสิบ่ไปแล้วครับบัดนี้ ต่อไปก็สิบ่ไปแล้วเนาะ ต่อไปเพิ่นก็จะมาโซนนี้แล้วนะ คนก็สิบ่ไป ให้ได้ลุยน้ำนำ บ่ไหวครับนะ เมื่อย เมื่อยลุยน้ำครับ ย่างอ้อมบ่พอ แถมมาลุยน้ำอีก เปียกคือเก่า <laughs> ขาเปียกคือเก่าครับเนาะ <laughs> แนวใดครับ มาทางนี้ครับ ไปเบิ่งด้านนอก น้ำฮอดไสครับนะ น้ำถึงไหนครับนี่ ด้านข้างมีหมดแล้วครับนี่ ข้างมีน้ำหมดแล้ว นี่ มีน้ำหมดแล้วครับนี่ น้ำพร้อมมานี่ครับนี่ วันนี้ให้ไป อันนี้พระท่านเขาครับสูงอยู่ครับนะ เบิ่งด้านนี้เบิ่ง มานี่ดูครับนะ น้ำอยู่นี่ฮอดไสครับนะ น้ำนี่ก็ลดแล้วครับ ลดหรือขึ้น ขึ้นหรือลด อู้ ลดหรือขึ้น ขึ้นหรือลดครับนี่ เอา นี่ก็หมากเล็บแมวครับ กับท่านสุกแล้วครับ ใกล้แล้ว หน้าหนาวครับ สุกหน้าหนาวครับนะ ปลายฝน บ่แม่นปลายฝน ต้นหนาว หน้าหนาวพุ้นล่ะครับนะ ประมาณเกี่ยวข้าวเพิ่นจะสุกครับนะ เกี่ยวข้าวดอ ไปเบิ่งทางนี้ครับ เป็นจั่งใด บ่ได้มาโดนครับนะ ไปเลี้ยงทางพุ้น หลายมื้ออยู่คือกันครับ ทางนี้โอเคครับนะ ถือว่าปลอดโปร่งโล่งสบายนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนะ ทางนั้นหมดบ่อนไปแล้วก็สิมาทางพี้แล้วบัดนี้ อ้าว มีน้ำครับ อันนั้นก็มีน้ำครับนะ น้ำเข้ามาด้านล่างอยู่ครับนะ ในร่องนี้ครับนะ น้ำไปถึงไสครับ นำเบิ่งน้ำซะเด้ เดินดูน้ำสักหน่อยครับนะ หวดไฟพุ่นนะ ฮู้ว่าน้ำฮอดไสครับ ดูตรงนี้ครับ มาฮอดพี้ไป น้ำมาเบิ่งไกลครับนี่ ด้านล่างนี่มีน้ำไป น้ำมาหรือยัง โอ้ ให้ตะปดแทงครับ ยังไม่มีครับนะ น้ำยังมาบ่ทันฮอดพี้ครับนะ นี่ยังแห้งอยู่ครับนะ อากาศที่พื้นที่อันตรายเรายังแห้งอยู่นะ พื้นที่อันตรายเรายังแห้งอยู่ ก็ปล่อยไม่ได้ครับนะ ต้องมาดักรอเหมือนเดิมนะครับนะ พื้นที่นี้ยังแห้งอยู่ น้ำบ่ทันได้มาฮอดครับนะ อยู่พุ้นอยู่ครับนะ กลับไปดูวัวครับนะ กลับคืนมาครับนะ ระดับน้ำเรา มันฮอดไสแล้วครับ ทางนี้ มีแต่เสียงแถวนี้ พี้ครับนะ พี้แล้ว ออกมานี่ครับนะ มื้อนี้คือสิแอดเวนเจอร์ย่างทั่วป่าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ น้ำก็มาอยู่ด้านข้างครับนี่ ด้านข้างก็มีน้ำครับนะ กินมานี่แล้วจะไล่เพิ่นขึ้นในถนนไปพุ้นแล้วครับ สุด มันสายแล้วครับ ก็อย่าไปไกลนะ แล้วเพิ่นอาจจะไปครับ เพราะว่ามันป่าหก ดอกงัว SanMinifarm นี่บ่มักป่าหกนะครับนะ เพิ่นบ่มักนะ เพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่ก็ไล่ออกมา เพิ่นก็มาเลย ข้ามน้ำสองร่องครับนะ ข้ามมาสองล็อต ข้ามมานี่เลยครับนะ นี่ครับนะ อยู่กับระดับน้ำจังซี่ครับนะ เบิ่งเนื้อตัวสะอาดสะอ้าน ข้ามน้ำมาฝั่งนี้มีหญ้าเยอะกว่าครับนะ มันก็หมดไปแล้ว จะได้มาอยู่ฝั่งนี้ครับนะ เบิ่งน้ำไปแล้ว ว่าสิย่างไปเบิ่งน้ำนะครับ มันบ่ไปครับ มันข้ามมาพี้เลย อ่านเกมแล้ว เพิ่นไปหลายมื้อแล้ว มันบ่มีบ่อนกินเพิ่นว่า เลยพากันมาพี้เลยเนาะ <sighs> คนก็ย่างไปย่างมา เทิงย่างไปเบิ่ง แดดร้อนๆ ครับมื้อนี้ หน้าหนาวจะเป็น กลางวันจะเป็นอากาศร้อนนะครับเนาะ หน้าหนาวนี่ แต่อย่างกลางคืนนี่จั่งว่ากันอีกรอบหนึ่ง กลางวันร้อนนะครับนะ กลางคืนหนาว ก็จะหนาวตอนดึกๆ ครับนะ หนาวตอนดึกๆ ถ้าบ่เข้าหนาวแฮงครับนะ ถ้าเข้าหนาวแฮงจั่งสิ เอ๊ะ มาบ่ทันครบบ่ครับ ของผู้ใด อยู่ทางพุ้น อยู่นี่มีจักตัว ได้นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 อ้าว 12 ตัวนะครับเนาะ แสดงว่างัวอยู่นั่น โอ้ย ของเคี่ย ของเคี่ย เกือบล้มครับนะ เห็นแวบๆ เป็นงัวครับอยู่นี่ ไปดูซะหน่อยครับ มาเห็นงัวอยู่นี่ครับนะ เอ้า เสียงคุ้นๆ ครับนะ เสียงไหลๆ เพิ่นมาหากันมั้งครับเนาะ เพิ่นได้กลิ่นหมู่เพิ่นข้ามน้ำมามั้งครับนะ เอ้า มีน้ำครับ โอ้ แม่ติ๊กเนี่ย แม่นครับ โอ้ แม่ติ๊ก อยู่ในน้ำเสยครับ ตีนจุ่มน้ำครับนะ แต่ว่ากินในน้ำครับ นี่ ลุยน้ำกิน โคกแน่น้ำแน่ครับนี่ นี่ เห็นแต่งัวคนบ่เห็นแล้วครับ เพิ่นมักอยู่ในป่าจั่งซี้อยู่แล้ว คือคิงเพิ่นนะ แล้วพอเพิ่นข้ามน้ำมานะ เพิ่นได้กินหมู่เพิ่น ส่วนเราก็ โอ้ กลับไปดักรอที่นู่นดีกว่าเนาะ ปากทางดีกว่าครับเนาะ ไม่ได้ครับนะ จะลอยออกไปครับนะ เขตหวงห้ามที่เขาฉีดยาป่าไม้น้อยนะ ถ้าพอแทงพุ่นละ ไปละ ออกไปละไป อุ๊ย ออกหากันอยู่ เอา ของอีกซะละ เรื่องหลายครับ มีฮ่มพำนักครับ แต่ว่าจะยุงครับ แถวนี้ยุงหลายครับนะ SanMinifarm ว่าไปอยู่ด้านนอกดีกว่าครับนะ ฮ่มนี่ก็เย็นดีนะครับนะ แถวนี้ก็เย็นอยู่ แต่ว่าอยู่ใกล้น้ำนี่ยุงหลายครับนะ นี่ก็บ่อยากให้เพิ่นมาฮกปานใด เพราะว่าเพิ่นแม่นี่ครับเนาะ เพิ่นกะท้องอยู่ ท้องแก่แล้วนะ ถ้าอยู่เป็นแปนก็สิดีกว่า แต่ว่าที่อยู่นี่ ฮ่มนี่ก็ฮ่มเย็นดีนะครับนะ ร่มเย็นดี แต่อุดมไปด้วยยุงครับ ประเด็นคือยุงเยอะครับนะ นี่ ออกไปด้านนอกแล้วกันครับเนาะ ไปด้านนอกพุ้นละ วันทางเข้ามาพุ้นละ เอ้า คลิปนี้พอกันส่ำนี้ครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะ น้ำกะยังขึ้นอยู่ต่อเนื่อง ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ